ก็เอาละ มีกลุ่มขึ้นมาวิพากษ์หน่อย ไม่ทราบชื่อโครงการอะไรนะฮะ นะ อะไรนะ ประชาอ๋อครับอย่าลืมเขียนไว้ด้วย อ่า เลขเลขหก เลขกลุ่มหกครับกลุ่มหก
กลุ่มหกวิพากษ์
อ้าวตัวเองเหรออ้าวเอ๊ะทำไมจับได้ทุกที
อ้าว
สงสัยมีแต่เบอร์ จับตัวเองด้วย อ่าเลขสองครับกลุ่มสองมาวิพากษ์หน่อยอ่าวิพากษ์หน่อย นะครับอย่าลืมนะครับท่านชื่อโครงการนี่สำคัญเหมือนกันนะครับอันแรกเลยนะครับ
หรอ ผมวิพากษ์วิจารณ์เองเพราะในฐานะที่คุณอัษฎากับผมนี่ศิษย์อาจารย์เดียวกันผมคนเพชรบุรีด้วยกันเป็นลูกศิษย์ของพระครูอนุกูลกิจจานุกิจด้วยกันครับฉะนั้นคุณนะ คุณอัษฎาท่านพูดมานี้นะผมทราบ หลักการที่ท่านพูดก็คือเน้นหนักไปทางสโลแกนของพรรคไทยรักไทย ซึ่งเป็นพรรคที่ อยู่ในดวงใจของคนมาตลอดกาลชนะ ฉะนั้นเมื่อท่านมีนโยบายที่จะเสริมต่อนโยบายของไทยรักไทยเพื่อให้พวกเราทุกที่มาประชุมในวันนี้มาอบรมเป็นประชาธิปไตยหมู่บ้าน อ่าขออภัยครับมูลนิธิร้อยสิบเอ็ด ไทยรักไทยในวันนี้ จะได้เอาไปเป็นการ สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณ นายกทักษิณต่อไป ซึ่งมันเป็นโอกาสดีของพวกเราซึ่งได้ ท่านมาเป็นผู้บริหารประเทศอยู่ยุคหนึ่งแต่คงจะเป็นเพราะว่าบุพกรรมที่ท่าน เคยจะทำไว้ในปางก่อนก็ได้อาจจะทำให้ท่านหลุดจากตำแหน่งไปเพราะ การที่บุคคลเราทั้งเกิดมาทุกคนเนี่ยมันมีทั้งกิเลสและตัณหาคือความอยากความต้องการที่จะเป็นใหญ่เป็นโตมันมีเพราะว่างั้นจะไม่มีคำพูดที่ว่า อำนาจเป็นใหญ่ในโลก ซึ่งทางพุทธศาสนามีไว้คำหนึ่งว่าวะโสอิริยังโลเก ซึ่งเทวทัตท่านพูดกับอาชาติศัตรูและทำให้อาชาติศัตรูเนี่ยฆ่าพระเจ้าพิมพิสารได้แต่คำพูดคำนี้มันจะดึงเน้นหนักมาถึงประเทศไทยซึ่งเราเป็นชาวพุทธศาสนาพึงสังวรด้วยนะครับและก็ขอให้คุณอัษฎากับผมนั่นคงจะต้องได้เจอกันอีกเพราะเราฐานะศิษย์อาจารย์เดียวกันขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ วิพากษ์หรือบรรยาย สงสัยถนัดบรรยายกันทุกคน ไม่เป็นไรนี่แหละครับเราต้องการให้ทุกท่านได้ได้เห็นเอ๊ะอีกหน่อยเราจัดบรรยายกันทุกคนดีกว่านะครับเอากลุ่มกลุ่มที่ เจ็ดอ่ากลุ่มเจ็ดนะครับเชิญ อ่ะก็กลุ่มเจ็ดก่อนดิหิวแล้วใช่ไหมเมื่อกี้น้ำพริกปลาทูตอนนี้ไม่รู้ไข่พะโล้หมดหรือยัง <laughs> กลุ่มเจ็ดนะครับกลุ่มสุดท้ายสำหรับภาคนี้แล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราเบรกลงไปทานอาหารกลางวันแล้วขอความกรุณากลับมาสักบ่ายโมงกว่าๆก็ได้นะฮะ ตามสบายเพราะว่าท่านต้องไปปรับนะฮะไปปรับไปเขียนโครงการชื่อโครงการหลักการและเหตุผลอะไรต่างๆนานานะครับเอาให้มันครบถ้วนกระบวนความแม้กระทั่งกลุ่มที่สามกลุ่มที่แปดกลุ่มที่หกที่ผ่านมาก็ไปเขียนใหม่ได้นะฮะเอาให้มันครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเรามา คณะกรรมการจะได้มาประเมินผลขอเชิญนะครับขอขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่เข้าร่วมอบรมทุกๆท่านนะคะ ดิฉันขอแนะนำตัวก่อนค่ะดิฉันชื่อกิตติธรพริบเลอร์นะคะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็คือผู้ประสานงานจัดตั้งหมู่บ้านประชาธิปไตยของจังหวัดเชียงใหม่และก็ลำพูน แต่น่ายินดีนะคะที่กลุ่มเจ็ดของดิฉันเรามาจากทุกภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ แต่มีภาคเดียวที่ไม่อยู่ในกลุ่มของเราคือภาคอีสาน ตอนนี้ดิฉันอยากจะเรียนเชิญนะคะคุณกสิฉันทิกูลซึ่งเราได้รับมอบหมายให้ เขาเป็นประธานกลุ่มของเราในการที่จะเสนอชื่อโครงการของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับท่านวิทยากรที่เคารพทุกท่านและ เพื่อนๆที่เข้าอบรมหลักสูตรพัฒนาผู้นำทุกท่านครับ กลุ่มของผมกลุ่มที่เจ็ดนะครับ อ่าขอเชิญสมาชิกโชว์ตัวหน่อยครับผม ยืนโชว์ตัวหน่อยครับ
แนะนำชื่อไปเลยครับแนะนำชื่อไปเลยครับแนะนำชื่อไปเลยครับ
ครับครับ โครงการของกลุ่มเจ็ดนะครับคือกว่าจะได้แบบโครงการนี้มาเนี่ยพวกเราได้ระดมความคิดกันว่าเราจะทำอะไรกันดี ประมาณหกโมงครึ่งครับ แล้วก็ระดมความคิดกันแล้วเสร็จแล้ว ถึงประมาณหกโมงครึ่งเสร็จแล้วเราก็มาสรุปกันอีกตอนเช้าจนถึงเมื่อกี้ครับเพิ่งเสร็จครับเพิ่งเขียนเสร็จ ครับชื่อโครงการนะครับ ประชาธิปไตยที่กินได้ หลักการและผลนะครับเนื่องจากประเทศไทยในยุคปัจจุบันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ ยังไม่มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยที่แท้จริง ว่าประชาธิปไตยนั้นคืออะไร ซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงน่ะ คือการมีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันในสังคมโดยที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม และมีความเสมอภาคกันในทุกชั้นวรรณะ อาทิเช่นนะครับ การบังคับใช้กฎหมายที่มีมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็มีการได้รับการบริการพื้นฐาน ที่เท่าเทียมกันครับในทุกระดับชั้นครับ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยที่ถูกต้องตรงกัน สอง เพื่อให้มีการนำไปใช้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมที่แท้จริง สาม เพื่อให้เกิดความสามัคคีกัน ขึ้นในหมู่ของประชาชนชาวไทย สี่ เพื่อให้ชนรุ่นลูกหลานของเราได้รับประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ วิธีการดำเนินการและขั้นตอนการปฏิบัติการตามโครงการนะครับ หนึ่ง พูดคุยกันทำความเข้าใจกันในหมู่ของครอบครัวก่อนครับเพื่อที่เราจะได้มีความคิด แนวพื้นฐานที่ตรงกันครับ สอง พูดคุยและทำงาน เรื่องประชาธิปไตยในหมู่เพื่อนฝูงหรือคนสนิทและบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อหาแนวร่วมในการ จัดตั้ง กลุ่มเครือข่าย และแนวร่วมของชุมชนครับ แล้วก็จัดให้มีการ ร่วมกิจกรรมกันเป็นระยะระยะ สี่ สร้างกลุ่มคนรุ่นใหม่ทดแทนกลุ่มรุ่นคนรุ่นเก่าได้อย่างเป็นระบบระเบียบครับ สถานที่ดำเนินการคือที่บ้านทุ่งกวดตำบลฉวางอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ระยะเวลาการดำเนินการ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นระยะเวลา สาม ปีนะครับ งบประมาณก็มีพวกค่าถ่ายเอกสารพวกค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งนำมาจากผู้มีอุดมการณ์ตรงกัน ตลอดระยะเวลา สาม ปีงบประมาณ สี่ ล้านบาท ผู้รับผิดชอบโครงการคือคณะกรรมการ ผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยรุ่น แปด กลุ่ม เจ็ด มูลมูลนิธิ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พรรคไทยรักไทย เอ้ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไทยรักไทยครับ วิธีการประเมินผลคือออกแบบ ทดสอบว่า ผู้ที่เข้าร่วมกลุ่มกับเราเนี่ยมีความรู้ประชาธิปไตยแค่ไหนโดยออกแบบทดสอบความรู้กันทุกหกเดือน แล้วผู้เกี่ยวข้องในการดำเนินการก็คือคณะกรรมการผู้นำพัฒนา ประชาธิปไตยรุ่น แปด กลุ่ม เจ็ด มูลนิธิ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไทยรักไทยในอำเภอและผู้กำกับและประชาชนทุกคนที่อยู่ร่วมในโครงการผลที่คาดว่าจะได้รับใน การดำเนินการของโครงการสิ้นสุดลงเนี้ยคือประชาชนทุกคนผู้เข้าร่วมโครงการ นี้ประชาธิปไตยที่กินได้นี้ครับจะมีความรู้ความเข้าใจในระบบการปกครองประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ ครับ